สวัสดีค่ะ ชาวมิราเคิลวันนี้มาว่ายน้ำมาเข้าซาวน่า ยืดยืดเส้นเอ็นยืดแข้งยืดขาเพื่อร่างกายที่จะ ไม่ปวด ร่างกายที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อ่าเพื่อนเจี๊ยบมาแล้ว แต่ว่า ขอเจี๊ยบ วันนี้เจี๊ยบมานั่งนึกได้แป๊บหนึ่งว่า เสียงของหัวใจอะค่ะ เจี๊ยบฝึกนะคะ วันนี้เจี๊ยบมานั่งนึกตัวเองเจี๊ยบฝึกเรื่องการใช้ NLP การพูดในสิ่งที่เป็นบวกพูดในสิ่งที่ดีๆ แล้วเจี๊ยบมีความกับปัญหาที่เจี๊ยบมีนะคะ เสียงของหัวใจเจี๊ยบมันเจ็บปวดมันทรมาน มันเหนื่อยมันท้อ แต่เจี๊ยบพยายาม สร้างความรู้สึกสุขกลบความเจ็บความเหนื่อยความท้อโดยที่มันเป็นแค่ความรู้สึกความสุขจอมปลอมหมายถึงว่าคือในเราจะต้องรู้สึกให้แบบว่ามีความสุขสร้างความรู้สึกที่ดีๆขึ้นมานะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามี มีความรู้สึกคือสัมผัสเสียงหัวใจเราให้ได้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงอะค่ะแล้วพยายามพูดคุยกับเขาแล้วผันความรู้สึกของเขาให้เป็นความรู้สึกที่อยู่ในความรู้สึกที่ฟังบุบุรู้สึกที่แบบว่ามีความสุขคือผันความรู้สึกนั้นให้มีพลังให้ได้อะค่ะไม่ใช่เราจะต้องไปเอ่อ โกหกความรู้สึกเราในเมื่อเราทรมานเราทุกข์เรายังต้องมาบอกความรู้สึกเราว่าเราเหนื่อยเอ่อ ทรมานทุกข์แล้วเรายังมาบอกความรู้สึกว่าเราสุขเราหลุดเราสุขเราหลุดเรารวย แล้วจริงๆแล้วความเป็นจริงอ่ะเรายังอยู่ในห้วงของความทุกข์ความทรมาน ถ้าวงกลมความรู้สึกตรงเนี้ยถ้าความรู้สึกในหัวใจในความรู้สึกเราอ่ะไม่สามารถที่จะสุขได้จริงไม่สามารถที่จะเป็นความรู้สึกจริงๆที่เราผันความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นการกระทำเรามันจะออกอีกแบบนึงแล้วความคิดเราก็จะออกอีกแบบนึงเหมือนกับช่วง ตอนที่เจ๊ยังไม่รู้ของการสัมผัสความรู้สึกจริงๆอะค่ะ เจ๊ก็ยังมีปัญหาการเงินวนเวียนมาวนเวียนมาหาเงินมาได้เยอะแต่มันก็มีรายจ่ายออกไปเยอะมันมันเป็นวงจรที่ยังหมุนอยู่วงจรเดิมโดยที่มันไม่ผ่านไปได้อะค่ะ แต่ตอนนี้เจ๊มีความรู้สึกว่าพอเจ๊สัมผัสเสียงหัวใจของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะรู้สึกความรู้สึกของเสียงหัวใจตัวเองแล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกนั้น ให้มันเป็นความรู้สึกที่มีพลังบอกตัวเองเอ่อ บอกตัวเองฝึกตัวเองว่าเป็นความรู้สึกที่มีพลังแล้วก็ทำมันจริงๆมันก็จะส่งผลถึงวงกลมการกระทำที่ออกมาดีความคิดออกมาดีสุขในหัวใจก็สุขจริงๆแล้วตอนนี้ทุกสิ่งอย่างที่มันเริ่มเป็นปัญหามันก็เริ่มคลี่คลายออกเริ่มคลี่คลายออกแต่มันก็ยังต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าปัญหาของเจี๊ยบมันเยอะแต่เจี๊ยบก็ ก็ต้องฝึกต้องทำฝึกต้องทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ เจี๊ยบก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ เราฝึก NLP เราฝึกการสร้างภาพ เราฝึกการคิดบวกได้ แต่ขอให้สัมผัสความรู้สึกของหัวใจจริงๆนะคะ หัวใจของคุณว่าคุณตอนนี้คุณทุกข์คุณสุข หรือคุณเหงา หรือคุณเศร้า หรือคุณกังวล แล้วพยายามคุยกับหัวใจของคุณให้เปลี่ยนของให้เปลี่ยนความรู้สึกนั้นด้วยด้วยด้วยตัวคุณเองอะค่ะ อย่าต้องมาสร้างภาพ ต้องมาป้ายสีเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยน เพราะว่านั่นหมายถึงว่าเราหลอกตัวเองอะค่ะ แล้วก็อยู่กับความรู้สึกเพ้อเจ้อโดยที่มันการกระทำสิ่งที่ได้มาจริงๆอะมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอย่างที่เราอยากให้มันได้ มันก็ยังหมุนวนอยู่ในวงจรที่เป็นวงจรปัญหาเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะผ่านมันไปได้ค่ะ สู้ๆ ถ้าใครติดอะไรถามเจี๊ยบมาได้ส่วนตัวเลยนะคะ ยินดีมากๆที่จะให้คำแนะนำ ฝันดีโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ